กราบเรียนพี่น้องผู้รักประชาธิปไตยอิมพีเรียลทั่วประเทศและทั่วโลกที่เคารพครับ คือการเคลื่อนไหวของสุเทพในวันนี้นี่นะครับ ผมว่ามันจะน่าจะทำให้พวกเราดีใจนะ ไม่ใช่ประหวั่นพรั่นพรึง เพราะว่าก่อนที่มันจะนัดหมายเนี่ย มันปราศัยกลางค่ำกลางคืนนี่ทุกคืนเนี่ยตะเบงจนหลอดคอมันแทบจะแตก เพื่อเรียกร้องให้คนของมันเนี่ยมาวันนี้ให้มากที่สุด แต่ท่านดูสิครับเมื่อกี้นี้ผมเช็คจากหลายสายตำรวจหลายสายนะครับ เพราะตำรวจเขาก็มีนอกเครื่องแบบเนี่ยเข้าไปหาข่าวแล้วไปสำรวจความเป็นจริง ปรากฏว่าที่มันอยู่กัน7จุดเนี่ยนะฮะ มันมีที่สถานีโทรทัศน์3 5 7 9 11นะครับแล้วก็ตรงบริเวณทำเนียบรัฐบาลแล้วก็หน้าสอรส แต่ละจุดขนาดนี้มันมีคนไม่ถึงพันครับ ไม่ถึงพัน นั้นรวมทั้งสิ้นของมันนะ7จุดนี่ก็เอา7คูณเข้าไปสิครับไม่ถึง 7,000 แสดงว่าไอ้สุเทพเทือกสุบรรณมันพินาศฉิบหายไปเรียบร้อยแล้วครับ คือมันพยายามระดมนะฮะผมบางครั้งก็ได้มีโอกาสฟังมันปราศัยตอนกลางคืนนะครับเพราะเราต้องรู้ว่ามันพูดเรื่องอะไรบ้าง แต่มันพูดวนแล้วครับ พายเรือในอ่าง เอาแต่ด่านายกทักษิณเอาแต่ด่านายกยิ่งลักษณ์แล้วมันปลุกระดมว่าเที่ยวนี้เป็นการต่อสู้ครั้งสุดท้ายเที่ยวนี้เป็นการต่อสู้ครั้งสุดท้ายเพราะนั้นมากันให้มากมากันให้มาก แล้วมันก็ลงแรงไปเยอะนะครับปรากฏว่าการทุ่มเทของมันอย่างสุดชีวิตจิตใจ มันทำได้ เพียงแค่ระดมคนได้ไม่เกิน 7,000 เท่านั้นพี่น้องลองดูสิครับ ไปดูสิครับตอนนี้ไปดูนี่ฮะ ดังนั้นเนี่ยนะครับพี่น้องสบายใจได้เลยแต่การพูดอย่างนี้ไม่ได้หมายความว่าพรุ่งนี้เราจะไม่มากันหรือมากันให้น้อย เพียงแต่ต้องการให้พี่น้องมองเห็นเราจะได้ไม่รู้สึก นะครับว่าโกรธขึ้นอย่างรุนแรงนะครับแล้วรู้สึกโมโหฉุนเฉียวอย่างรุนแรงแล้วเวลาใช้อารมณ์เนี่ยสติปัญญามันก็จะหดหายไป เพราะฉะนั้นการต่อสู้เนี่ยเราใช้อารมณ์ไม่ได้เราต้องใช้สติปัญญา แล้ววันนี้เนี่ยก็มีข่าวมาโดยตลอดนะครับว่ามันจะมาที่อิมพีเรียลมันจะมาที่อิมพีเรียลว่าอย่างนั้นนะ แต่ผมดูแล้วมันไม่กล้ามาหรอกครับเพราะมันรู้ว่าพี่น้องเสื้อแดงอยู่ที่นี่เยอะ ถ้ามันมาเนี่ยมันเจอดีอย่างแน่นอนมันก็เลยไม่กล้ามาครับ มันไม่มาครับ คือครั้งนี้เนี่ยนะฮะมันมุ่งหวังว่าจะก่อให้เกิดการปะทะกันอย่างรุนแรง สร้างเงื่อนไข นะครับให้มีการเผชิญหน้าและมีความรุนแรงเกิดขึ้น เพราะว่าถ้าหากว่ามีเงื่อนไขนี้เกิดขึ้นตูม ทหารที่ จ้องอยู่นะครับมีทหารบางคนที่เขาจ้องอยู่เนี่ย ก็จะตะครุบทันทีก็คืออาจจะยึดอำนาจรัฐประหารหรือไม่ก็อาจจะประกาศกฎอัยการศึกก็ได้เพราะพี่น้องครับ วันนี้ทั้งวันนี่ก็ล่วงมาถึง6 โมงกว่าแล้วนะครับ ยุทธการของไอ้สุเทพในวันนี้เป็นยุทธการขุดหลุมฝังศพฝังตัวเองครับ ไม่มียุทธการอย่างอื่นเลย แล้วมันก็ใช้วิธีการแบบเดิมก็คือว่าไปยึดสถานีโทรทัศน์ 357 91 แล้วบังคับ ให้ 357 91 เนี่ยถ่ายทอดเกี่ยวสัญญาณของพวกเขา ปรากฏว่าเนี่ยผมดูแล้วเนี่ยผมพยายามที่จะเปิดดูหลายๆช่องเนี่ยไม่มีสักช่องหนึ่งเลยเกาะเกี่ยวสัญญาณถ่ายทอดให้ไอ้สุเทพแม้สักช่องเดียวเลย แล้วมันโมโหโกรธามากนะตอนเย็นๆเนี่ย มันพยายามที่จะระดมคนเนี่ยไปถล่มที่อสมท นะครับหวังเป็นอย่างยิ่งว่าจะบีบคอให้อสมทเนี่ยถ่ายทอดสดให้กับมันเนี่ยฝันไปนะครับสุเทพ <laughs> ไม่มีใครถ่ายทอดให้คุณหรอกครับ ทีนี้มันก็หาทางลงนะ มันหาทางลงที่จริงสุเทพคุณไม่ต้อง ดิ้นรนกระสับกระส่ายอย่างเงี้ยผมดูอาการดิ้นรนของสุเทพณวินาทีเนี่ยนะ ไม่ต่างอะไรกับไส้เดือนถูกขี้เถ้าแม้แต่น้อยยังไงอย่างนั้นเลยดิ้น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 กระโดดกระโดดไปดูสิครับไปเลยไส้เดือนถูกขี้เถ้าไปดูสิครับไม่ต่างอะไรกับสุเทพณวินาทีนี้ แล้วก็พยายามที่จะทำให้ดูเหมือนว่ายุทธการในวันนี้ของเขาสำเร็จผลอะไรบางอย่าง ก็เลยเอาหนังสือ <laughs> ไปยื่นกับสุรชัยเลี้ยงบุญเลิศชัยณตอนนี้เนี่ยเขายังไม่สามารถหาข้อสรุปในเรื่องการเลือกประธานวุฒิสภาได้เลยแล้วมันไปยื่นสุรชัยเลี้ยงบุญเลิศชัย มันพยายามคิดหาวิธีการสารพัดอย่างนี้ตอนนี้มันตันไปหมดแล้วครับ มันจะเอามาตรา7ก็ใช้ไม่ได้ มันเอามาตรา3ก็ใช้ไม่ได้ มันประกาศมันเป็นรัฐาธิปัตย์ก็ใช้ไม่ได้ นะครับแล้วมันจะประกาศตั้งรัฐบาลเถื่อนก็คือตั้งรัฐบาลโดยตัวมันเองก็ไม่ได้ ไม่มีอะไรได้สักอย่างเลยมีอย่างเดียวต่อไปนี้สุเทพผมแนะนำคุณนะเชือดคอตายไปซะ เผื่อจะมีคนเห็นใจคุณได้บ้าง แล้วมันไม่เพียงแต่คนไทยรู้กันหมดแล้วนะครับ ไม่เพียงแต่คนไทยรู้กันหมดนะผมก็ไปอ่านเนี่ยพอดีเขาโพสต์เข้ามาในเน็ตของผมนี่นะปรากฏว่า CNN นะผู้สื่อข่าว CNN เขารายงานแบบว่าไอ้สุเทพนี่นะมันนัดว่าวันนี้วันสุดท้ายวันนี้ชนะแน่วันนี้ชนะแน่ซ้ำซ้ำซากซากมาหลายเดือนแล้วครับไม่เห็นชนะสักทีแล้ววันนี้ก็จะไม่ชนะอีก CNN เขารายงาน เพราะฉะนั้นเนี่ยขณะนี้ทั่วโลกเลยนะครับเขาขำกลิ้งเลย กับยุทธการของสุเทพในวันนี้ นะครับและเนี่ยมันก็พยายามอย่างที่ผมบอกอ่ะมันบอกมันไปยื่นหนังสือให้สุรชัยเลี้ยงบุญเลิศชัย แล้วมันบอก คือมันไม่มีที่พึ่งที่หวังของมันแล้วนะเพราะฉะนั้นเนี่ยเหมือนกับคนจมน้ำอ่ะนะเพราะฉะนั้นถ้ามีเศษใบหญ้าเนี่ยลอยมาสักเส้นเดียวคนจะจมน้ำมันก็ต้องเกาะแต่เองเกาะยังไงก็ต้องจมน้ำมันยังข้ามไว้สุเทพเทือกสุบรรณ คือจะไปหวังอ่ะประธานวุฒิสภา ก็คือคุณไปเรียกร้องสุรชัยขนาดนี้สุรชัยยังไม่ได้เป็นประธานวุฒิสภานะครับ และจริงๆต้องการเรียนด้วยความเคารพนะครับเขาประชุมเพื่อเลือกประธานวุฒิไม่ได้ เพราะว่าพระราชกฤษฎีกากำหนดอย่างชัดเจนว่าให้มีสองเรื่อง ก็คือคัดเลือกกรรมการผู้ทรงคุณวุฒิของศาลปกครอง อีกเรื่องหนึ่งก็คือว่าพิจารณาคุณสมบัติของสุภาปิยจิตติ อย่างที่ผมกราบเรียนนะครับว่าสุภาปิยจิตติเนี่ยเป็นตัวสำคัญเลยที่เขาชงขึ้นมาเพื่อเล่นงานรัฐบาลยิ่งลักษณ์เป็นการเฉพาะเลยครับ เพราะฉะนั้นนี่ในวันนี้เขาเลือกไปแล้วนะครับ122คะแนนก็เป็นเรื่องปกติเราก็ไม่ได้ว่าอะไรเพราะจริงๆคนที่มีความรู้ทางด้านเศรษฐศาสตร์มากกว่าสุภาปิยจิตติก็เยอะ แล้วก็คนที่รู้เศรษฐศาสตร์มากๆนี่นะครับก็สามารถหักล้างข้อมูลของสุภาปิยจิตติได้เฉยเลย แต่มันน่าขันนะฮะเพราะสุภาปิยจิตติเองเนี่ยถูกปปช.ตั้งคณะกรรมการขึ้นสอบนะผมก็เลยอยากจะถามว่าปปช.สอบเรื่องของสุภาปิยจิตติเสร็จแล้วหรือยังครับ แล้วก็ตั้งขึ้นไปดูสิครับพวกนี้เขาทำกันอย่างเงี้ย เพราะฉะนั้นพี่น้องครับยิ่งพวกนี้มันดิ้นเท่าไหร่นี่นะผมว่ามันเป็นผลดีกับเรานะ ก็คือมันยิ่งทำให้ประชาชนทั้ง67ล้านคนเขาเห็นถึงความเน่าเฟะขององค์กรต่างๆของพวกอมาตยาธิปไตยแล้วมันก็จะถึงจุดที่พี่น้องประชาชน67ล้านคนทั่วทั้งประเทศต้องช่วยกันถือไม้กวาดกวาดองค์กรของอมาตยาธิปไตยออกไปจากเวทีประวัติศาสตร์เสียทีครับเราใช้ไม้กวาดนะไม่ต้องใช้ปืนนะ สุเทพไปยื่นให้สุรชัยเลี้ยงบุญเลิศชัย ทำเนี่ย แล้วให้เวลา3วันด้วยนะประหลาดจริงๆคุณไม่มีอำนาจต่อรองอะไรเลยแล้วคุณมาให้เวลา3วันมันเป็นเรื่องตลกมันเป็นเรื่องบ้านะเสด็จแมงสุเทพเนี่ยมันกลายเป็นคนบ้าสมบูรณ์แบบไปแล้วครับ 100% เลย ตัวไม่มีอำนาจต่อรองอะไรเนี่ยไปบอกว่า3วัน นะฮะให้ประธานวุฒิขณะนี้ไม่มีประธานวุฒินะฮะแล้วผมก็ไม่รู้ว่าวันนี้เนี่ยมันจะเลือกกันได้หรือเปล่าเอาลองดูสิคุณลองเดินหน้าเลือกดูสิเพราะผมเชื่อว่า ความศักดิ์สิทธิ์ของกฎหมายในใจประชาชนนะไม่ใช่ที่เขียนไว้ในตัวอักษรนะหรือไม่ใช่ที่องค์กรอิสระต่างๆหรือศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัยเพราะประชาชนเนี่ยศักดิ์สิทธิ์ที่สุดครับ คุณไม่สามารถที่จะไปหลอกลวงประชาชนได้หรอกประชาชนมีสายตาที่ศักดิ์สิทธิ์ครับสิ่งที่คุณทำผิดเนี่ยประชาชนก็จะบอกว่าผิดแต่ถ้าสิ่งที่คุณทำถูกนี่ประชาชนก็จะบอกว่าถูก อย่างเช่นการวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญเนี่ยประชาชน ส่วนใหญ่ที่สุดของประเทศเขาลงมติไปแล้วว่าคำวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญเนี่ยไม่ชอบธรรมและไม่ชอบด้วยรัฐธรรมนูญครับ อย่างนี้เป็นต้นเนี่ยรวมทั้งปปช.ด้วย แต่ตรงข้ามครับประชาชนเนี่ยนะครับโอบอุ้มนายกยิ่งลักษณ์เข้าไว้ในหัวใจประชาชน67ล้านคนเรียบร้อยแล้วครับ ประชาชนก็เห็นนะอย่างนายกยิ่งลักษณ์บอกว่า ยินดีที่จะตายในสนามประชาธิปไตยนี่ไงครับเป็นตัวอย่างที่เด็ดเดี่ยวที่น่าเทิดทูนสรรเสริญสง่างามยิ่งแล้วประชาชนก็โอบอุ้มแล้วก็ต้อนรับท่านนายกยิ่งลักษณ์เอาไว้ในใจของประชาชนไปชั่วกาลปาวสานเลยครับ ผมเชื่อว่าไม่เฉพาะวันนี้นะและนักวิชาการระดับใหญ่ๆของโลกสิงคโปร์ก็บอกนะ ในอนาคตคือตั้งแต่วันที่3 นูเนี่ยวินิจฉัยเป็นต้นไปเนี่ย โลกจะจดจารึกไว้ว่านายกยิ่งลักษณ์เป็นผู้นำที่สง่างามยิ่งทางด้านความยุติธรรมและการใช้ความสงบแก้ปัญหาทุกเรื่องทางการเมืองครับ ไม่ใช่ผมนะนักวิชาการและหนังสือพิมพ์ยักษ์ใหญ่ของสิงคโปร์นะฮะ ชื่นชมฮะเพราะฉะนั้นกลับมาดูสิครับสุเทพมันไปยื่นบอกว่า3 วัน ก็คือมันจะนอนคืนนี้พรุ่งนี้ละมือนี้แล้วมันใช้ภาษาที่หลอกลวงคนเนี่ยพยายามใช้ภาษาธรรมะพยายามบอกว่าฉันนี่เป็นคนที่ต่อสู้ด้วยสงบสันติปราศจากอาวุธแล้วก็เที่ยวนี้เนี่ยก็มาหลอกลวงประชาชนของเขาซึ่งขณะนี้มันเหลือไม่ถึง 7,000 นะผมดูแล้วคืนนี้ดีไม่ดีอาจจะเหลือไม่ถึง 3,000 ก็เป็นไปได้ครับ แต่ละจุดไม่เหลือถึง500แล้วครับเหตุผลที่ผมให้500เพราะมันจำเป็นจะมีกองกำลังติดอาวุธเนี่ย เพราะแต่ละที่มันต้องมีกองกำลังติดอาวุธ ถ้ามันไม่มีกองกำลังติดอาวุธนี่นะฮะก็มีความเป็นไปได้ที่เจ้าหน้าที่บ้านเมืองจะบุกเข้าไปจับกุมตัวมันเพื่อส่งศาลและยัดเข้าคุกใช่ไหมฮะ ดังนั้นแต่ละที่อย่างน้อยมันต้องมีประมาณ500คน7ที่7 5 3 5มันต้องมีประมาณ 3,000 กว่าคน เพราะมันมีเงินเยอะฮะมีคนใครต่อใครก็จ้างมันเยอะแล้วมีทหารนอกแถวฮะไปรับจ้างมันเยอะ เพราะฉะนั้นในคืนนี้ไปดูสิครับผมเชื่อว่าผมทายไม่ผิดนะตอนผมมาเนี่ยผมก็ดูมันปราศัยที่น่าจะเป็นเชิงสะพานชมัยมรุเชษฐ์แต่ผมดูไม่ชัดนะฮะเพราะ background เนี่ยเมื่อกี้ที่ดูเนี่ยมองไม่ชัดน่าจะเป็นเชิงสะพานชมัยมรุเชษฐ์หรืออาจจะเป็นหน้ารัฐสภาแต่ผมดูมวลชนหรือประชาชนที่รับฟังที่นายสุเทพปราศัยเนี่ยผมว่าเหลือไม่ถึง 1,000 คนตรงบริเวณที่นายสุเทพปราศัยครับ นี่ไงคือความเสื่อมทรุดคือการถอยอย่างรุนแรงของนายสุเทพเทือกสุบรรณเพราะมันคาดการณ์ว่าวันนี้มันต้องรุกโจมตีอย่างเฉียบขาดและสามารถที่จะมีหมัดน็อกนะฮะน็อกฝ่ายเราให้อยู่หมัดให้ได้ เพราะฉะนั้นฝ่ายสุเทพเนี่ยมันเสื่อมทรุดเสื่อมทรุดเสื่อมทรุดลงไปทุกทีแต่ผมกราบเรียนนะครับว่าศัตรูนี่นะฮะไม่มีวันที่จะเดินลงจากเวทีทางการเมืองด้วยตัวของมันเองต้องอาศัยมวลไม่ใช่มวลเพราะเดี๋ยวจะไปพูดแบบสุเทพต้องอาศัยประชาชนเกินกว่า เกินกว่าครึ่งของประเทศช่วยกันขับไล่ให้สุเทพเนี่ยลงจากเวทีการเมืองเสียทีครับ เพราะเที่ยวนี้นี่นะเราต้องมากันให้เยอะๆมากันให้เป็นล้าน ผมเชื่อมีคนก็ถามมาให้เป็นล้านมาตากแดด มาไม่เห็นทำอะไรเลยคือต้องกราบเรียนด้วยความเคารพนะครับลำพังเพียงแต่เรามาปรากฏตัวเป็นล้านเนี่ยมันส่ง ความหมายทางการเมืองให้ประเทศไทยเนี่ยรับทราบว่านี่ไงคือประชาชนผู้รักประชาธิปไตยพร้อมที่จะมาเสียสละตากแดดตากฝนนะครับแล้วก็วางนะครับภารกิจในวิชาชีพตัวเองเนี่ยทุ่มโถมในการต่อสู้เพื่อพิทักษ์รักษาประชาธิปไตยไว้เพื่อโค่นล้มระบอบอมาตยาธิปไตยลงไปครับ ท่านจะไปเข้าใจผิดนะฮะลำพังแต่มาเนี่ยไม่ได้ทำอะไรแล้วก็ไม่ได้ผลอะไรไม่ใช่ครับและยิ่งถ้าหากมันส่งสัญญาณไปต่างชาตินะ และหากว่าเรายืนหยัดในการต่อสู้แบบสันติวิธีได้เนี่ยเราจะเป็นแบบฉบับของทั่วโลกเลยนะครับว่าเราสามารถเปลี่ยนแปลงประเทศไทยด้วยวิถีทางสันติวิธีครับ ด้วยวิธีทางสันติวิธี นะครับที่เราเห็นอันหนึ่งก็คือเนลสันแมนเดลาเนี่ยเขาทำมาแล้ว นะครับแต่ตอนนั้นเนี่ยนะครับประเทศเขาผ่านการรบราฆ่าฟันกันมากมายมหาศาลเนลสันนี่ติดคุกเนี่ย27 ปี แล้วเดอเคิร์กนี่นะครับอาจจะเนื่องจากเนี่ย สถานะทางประเทศของเขาเนี่ยบีบบังคับให้ เฟเดริก W. เดอเคิร์กเนี่ยไปเจรจากับเนลสันในคุกนะฮะและเนลสันตกลงก็เลยออกมาเที่ยวนี้นี่ผมเชื่อว่าเนี่ยเรามากันให้เยอะเถอะครับมาให้เป็นล้านเลย สุเทพมันไปไม่รอดแล้วครับมันบอกว่าให้สามองค์กรเนี่ยประธานวุฒิซึ่งมัน <laughs> ยังไม่มีประธานวุฒินะฮะและประธานศาลฎีกาประธานศาลฎีกานี่นะครับท่านมาจากสายวิชาชีพนี่เป็นลักษณะพิเศษของประเทศไทยก็คือใครก็ตามที่เรียนหนังสือเก่งๆไปเรียนนิติศาสตร์จบแล้วก็สอบเนจบแล้วก็ไปสอบผู้ช่วยผู้พิพากษาเสร็จแล้วก็ไปรับราชการเป็นผู้ช่วยผู้พิพากษาไต่ลำดับนะฮะจากศาลชั้นต้นขึ้นมาเป็นศาลอุทธรณ์แล้วมาเป็นศาลฎีกาท่านเป็นสายอาชีพครับ แต่เนื่องจากประเทศไทยนี่โครงสร้างขนาดนี้มันเป็นอย่างนี้นะครับเพราะฉะนั้นประธานศาลฎีกาจึงไม่อาจจะกล่าวได้ว่าเป็นตัวแทนอำนาจอธิปไตยของปวงชนชาวไทยที่มาจากการเลือกตั้งโดยตรงของพี่น้องประชาชนทั่วทั้งประเทศครับ คือมาจากสายอาชีพแต่เราระบุไว้ในรัฐธรรมนูญว่าอำนาจนี้ประกอบด้วย3ส่วนก็คือนิติบัญญัติบริหารและตุลาการในประเทศไทยในตุลาการมามีลักษณะพิเศษซึ่งก็ไม่ได้ว่าอะไรนะครับแต่มีเพียง2ส่วน2อำนาจเท่านั้นเองที่มาจากการเลือกตั้งโดยตรงของพี่น้องประชาชนเพราะฉะนั้นมันไม่สามารถที่จะสะท้อนออกถึงเจตจำนงของประชาชนทั่วทั้งประเทศได้แล้ววุฒิเองนี่นะครับก็มาจากการลากตั้งสักครึ่งหนึ่งและสุรชัยสมมุตินะฮะดูแล้วเขาจะต้องชนะผมดูแล้วอ่ะเพราะพวกเราทะเลาะกันเองอ่ะจองชัยก็ทะเลาะนะคือไม่ยอมถอนตัวเขาอ้างว่าเขาจะต้องเป็นรองประธานวุฒินะและขณะเดียวกันก็มีนะครับมี ความต้องการของพี่น้องวุฒิที่มาจากการเลือกตั้งต้องการประธานวุฒิอีกท่านหนึ่งผมจำคลับคล้ายคลับคลาว่าจะเป็นคนที่ชื่อศรีเมืองก็เลยไม่มีใครลงใครฮะแล้วจงรักก็เป็นอีกคนหนึ่งแต่ศรีเมืองเขาดีตรงที่ว่าเขาไม่ยอมลงแข่งเพราะฉะนั้นสองคนนี้เนี่ยก็จะแย่งคะแนนกันเองและสุรชัยเลี้ยงบุญเลิศชัยก็จะมาเป็นประธานวุฒิแต่คุณมาจากการลากตั้ง แล้วคุณจะไปสะท้อนเจตจำนงของประชาชนทั้งประเทศได้อย่างไร แล้วผมก็ได้เห็นการแสดงทัศนะทางการเมืองของคุณเนี่ยในรัฐสภาหลายครั้งเนี่ยสำหรับผมแล้วเนี่ยผมเห็นว่าสุรชัยเลี้ยงบุญเลิศชัยทัศนะความคิดทางการเมืองเป็นแบบนกหวีดเต็มพิกัดเลยครับ ถ้าเขาขึ้นมาเป็นประธานวุฒิสภานี่ก็เป็นประธานวุฒิสภาแบบนกหวีดเนี่ยเพราะฉะนั้นเขาไปควานหานายกรัฐมนตรีอะไรก็แล้วแต่เนี่ยก็ต้องเป็นนายกแบบนกหวีดใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นไม่สามารถเป็นตัวแทนของพี่น้องประชาชนทั้งประเทศได้ใช่ไหมครับนี่เราพูดถึงตัวเนื้อหานะแต่พูดถึงโดยรัฐธรรมนูญก็ทำไม่ได้ครับเพราะนายกรัฐมนตรีเนี่ยต้องเป็นสสครับแล้วต้องประธานรัฐสภาเนี่ยเป็นคนลงนาม นะครับ รับสนองพระบรมราชโองการโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมเพื่อพระองค์ท่านจะได้ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมลงมานะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเอาสามคนไปคุยกันได้ยังไงวะสุเทพเทือกสุบรรณมันคิดบ้าของมันเองอะตอนแรกคิดว่าเป็นรัฐาธิปัตย์จำได้ไหมฮะแล้วมันจะตั้งนายกรัฐมนตรีนะฮะตอนนี้สิ้นท่าหมดปัญญาไม่สามารถบอกว่าตัวเองเป็นรัฐาธิปัตย์เพื่อตั้งนายกรัฐมนตรีได้อีกแล้วกลับไปบอกว่าให้สามคนนี้ <laughs> คุยกันเพื่อตั้งนายกรัฐมนตรีขึ้นมาดูสิครับแปลว่ามันเลอะเทอะแล้วไอ้นี่ไม่ได้ก็ไปนู่นไอ้นู่นไม่ได้ก็ไปนี่ไอ้นี่ไม่ได้ไปนู่นเลอะไปหมดเลยไม่ต่างอะไรคนบ้าที่อยู่ในโรงพยาบาลศรีธัญญาฮะ ไม่ต่างอะไรกันฮะดูแล้วไม่ต่างอะไรกันเลยดังนั้นกราบเรียนพี่น้องด้วยความเคารพเราต้องรักษาการต่อสู้แบบสันติวิธีไว้นะครับผมเชื่อว่าคนที่ดูถ่ายทอดเอเชียอัปเดตนะ DNN แล้วก็ UDD เนี่ยมีเสื้อแดงเยอะช่วยกันกราบเรียนไปยังทุกกลุ่มเถอะครับว่าอย่าต่อสู้ด้วยวิธีทางอย่างอื่นให้ต่อสู้ด้วยสันติวิธีอย่างเดียวแล้วมาที่อักษะกันให้เยอะๆและอย่าไปบั่นทอนจิตใจกันเองว่าถ้าหากว่ามาเนี่ยนะมาตากแดดตากฝนไม่เห็นดำเลยแล้วมันจะไปสู่ความสำเร็จได้ยังไงไม่ใช่ครับการออกมาเยอะๆเนี่ยมันเป็นการบอกประเทศไทยทั้งประเทศและบอกพี่น้องทั่วโลกว่าอันที่จริงแล้วประชาชนส่วนใหญ่ที่สุดของประเทศไทยเขาต้องการประชาธิปไตยเขาไม่ต้อนรับพวกเผด็จการฟาสซิสต์เขาต้องการขุดรากถอนโคนระบอบอมาตยาธิปไตยกับเผด็จการฟาสซิสต์ให้หมดสิ้นไปจากแผ่นดินไทยครับ เนี่ยสำคัญที่สุดเลยแล้วผมดูลีลาสุเทพนะผมเคยคิดว่าจะนานนะ <laughs> ผมดูแล้วไม่นานเลยผมเชื่อของผมเองนะไม่นานแล้วเพราะมันอ่อนเปลี้ยเพลียแรงแล้วมรดมครั้งต่อไปก็ไม่ได้แล้วเที่ยวนี้มันขออยู่3 วันนะถ้าที่ผมทราบนะท่านพิพัฒน์ชัยท่านบอกว่า15 วันแต่ผมปูดูแล้วสุเทพมันบอกว่าขอ3 วันก็คือถึงวันที่12ถ้าไม่มีคำตอบเนี่ยมันจะทำปฏิวัติประชาชนปฏิวัติบ้าอะไรของมึงวะ มึงมีคนกี่คนเนี่ยสุเทพจะมาปฏิวัติอะไร นะมันจะเรียกนายทหารชั้นผู้ใหญ่มานั่งกับมันแล้วออกทีวีแล้วก็เป็นการโค่นยึดอำนาจรัฐเนี่ยซึ่งมันทำไม่ได้เพราะผมเชื่อว่านะครับพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาไม่บ้าไปตามมันเป็นอันขาดผมเชื่อนะฮะเพราะว่าเขามีสติสัมปชัญญะเพราะไอ้นี่มันใกล้ตายเต็มแก่แล้วแล้วประยุทธ์นี่เหลือเวลา4 เดือนในการเกษียณนะฮะผมเชื่อว่าพลเอกประยุทธ์เนี่ยเขาคงต้องการที่จะเกษียณด้วยความสง่างามผมเชื่อว่าประยุทธ์จันทร์โอชาเนี่ยนะจะไม่เล่นเกมของสุเทพเทือกสุบรรณผมเชื่อว่าประยุทธ์เนี่ยจะไม่ประกาศกฎอัยการศึกและเชื่อว่าประยุทธ์จะไม่รัฐประหารครับแต่พวกเราเนี่ยนะครับต้องเข้มงวดกวดขันเคร่งครัดในการต่อสู้อย่างสันติวิธีนะอย่าไปสร้างเงื่อนไขนะครับอย่าไปงับเหยื่อของสุเทพเทือกสุบรรณนะครับไม่ว่ามันจะมาหลอกล่อจะมาสร้างเงื่อนไขจะมายิงนู่นยิงนี่อย่าไปตอบสนองต่อมันคือตบมือข้างเดียวไม่ดังฮะอาจารย์พุทธาสอนไว้แล้วเพราะฉะนั้นเรานิ่งๆเถอะครับมาชุมนุมที่อักษะให้เยอะๆเถอะครับแล้วเดินเส้นทางสันติวิธีให้เคร่งครัดที่สุดนะครับชัยชนะเนี่ยอยู่แค่เอื้อมนี้แล้วครับขอบคุณมากครับ